รายชื่อ
เปิดเปิดรายชื่อได้ ใบเขียวลูกใบเขียวข้างล่าง
บิ๊กบิ๊กเขาเขียนเลือกตั้ง
มาใช้สิทธิ์ในฐานะคนไทยแจ๊ค
อ่ะพี่แจม
ครับ ก็ สิทธิ์ตามตามตามกฎหมายของเราแหละเราเราเป็นคนไทยเนาะเราก็ต้องมาใช้สิทธิ์เพื่อเพื่อพัฒนาประเทศเราไปเรื่อยๆครับ
อืม อืมอย่างการใช้สิทธิ์วันนี้คือเราตั้งใจไงบ้างกับการเลือกผู้แทนของเรา
โอ้ตั้งใจครับตั้งใจผมก็เป็นวัยรุ่นยุคใหม่เนาะที่อยากให้ประเทศเราเราเราไปไปข้างหน้าไปข้างหน้าหมายถึงว่าพัฒนาไปมากกว่านี้อีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไงครับ
เออ
ความคาดหวังกับสิ่งที่เราอยากเห็นจะเห็นในนโยบายของรัฐเอ่อรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น
เออ
จริงๆผมว่าความคาดหวังของผมกับทุกคนเหมือนเหมือนกันคืออยากให้ประเทศเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ก้าวทันโลกในในในทุกๆวันเลยก็ว่าได้เพราะว่าสมัยนี้โลกไปเร็วมากพี่เทคโนโลยีอะไรต่างๆเอ่อคุณภาพชีวิตมนุษย์มันก็ต้องพัฒนาตามเทคโนโลยีไปด้วยอืมเราก็อยากให้ให้รัฐบาลที่จะได้เข้ามาดูแลในส่วนของประเทศเราตรงเนี้ยให้
อืม อืม อืม
ให้ดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกไป
อืม การเตรียมตัวล่ะคะพี่แจมวันนี้ก่อนที่จะมาเลือกตั้งเตรียมตัวไงดูหมายเลขดูอะไรชัดเจน
ครับก็ดูหมายเลขของตัวเองว่าตัวเองอยู่เขตที่เท่าไหร่แล้วก็ลำดับที่เท่าไหร่พอมาถึงก็คือดูดูป้ายที่มันจะยับยับหน่อยเพราะว่าคนจะเปิดเยอะไอ้ตรงนี้สังเกตง่ายๆเลยบางคนอาจจะกลัวไงว่ามาแล้วแบบเออย้ายมาจากที่อื่นแล้วมาที่นี่อาจจะไม่ชินอย่างเงี้ยครับคือ
อืม อ่า อ่า อ่า
ง่ายขั้นตอนง่ายมากเจ้าหน้าที่ก็จะคอยบอกตลอดซึ่ง เตรียมตัวไม่มากเอาบัตรประชาชนมาอาบน้ำออกมาแค่นั้นเองแล้วก็มากาเลยครับชอบเบอร์ไหนก็ตามใจเลย
อืม อืม อ่าอย่างเรื่องของการเลือกผู้นำของพี่แจม
อือฮึ ครับ
อยากจะได้ผู้นำแบบไหนคะสำหรับผู้นำใหม่ที่จะเข้ามาดูแลพัฒนาประเทศเรา
เอาจริงทุกคนก็อยากได้คนดีแหละครับอยากอยากได้คนดีที่ที่ที่พัฒนาบ้านเราไปเรื่อยๆพัฒนาคุณภาพชีวิตทุกๆคนนะครับ
อืม อืม
อืมแค่นี้เองแค่นี้ก็พอใจแล้วครับ
เอออย่างในท้องที่เราเองวันนี้เรามาเลือกดอนเมืองเนี่ยเราอยาก เห็นอะไรมันเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาอะไรมากขึ้น
<laughs> จริงๆผมก็เพิ่งมาอยู่เนาะผมผมยังเพิ่งย้ายมาดอนเมืองได้แค่ได้แค่ปีเดียวเองเพราะว่าเรามาทำงานที่กรุงเทพครับก็
อืม
โอ้ยมีหลายอย่างเลยอย่างแรกก็อย่างที่ผมบอกคือเรื่องเรื่องการศึกษาอยากให้น้องๆเขาได้ได้รับ
อืม
ได้รับแบบ เขาเรียกว่าการเรียนการเรียนที่มันแบบที่มันดีขึ้นในรูปแบบใหม่ๆขึ้นไปเรื่อยๆครับอยากให้พัฒนาเรื่องการศึกษาด้วยความว่าเราเป็นครูมาก่อนด้วยเราเห็นเราเห็นในหลายๆจุดจริงๆไม่เฉพาะที่ดอนเมืองหรือว่ากรุงเทพนะครับคือทุกๆทั่วประเทศจริงๆ
อืม อืม อืม
เราเป็นครูเราเป็นครูทุกที่อ่ะ
อืม
เออคือผมก็อยากให้การศึกษามันพัฒนาเด็กพัฒนาบุคลากรทางเออเขาเรียกบุคลากรของประเทศเราที่จะ
อ่า
ที่จะมาทำหน้าที่ต่อๆไปอีกในอนาคตนะครับให้มันดีขึ้นกว่านี้อีก
อยากให้แก้ปัญหาด้านไหนก่อนของการศึกษาค่ะ
เออ
แก้ปัญหาด้วยการศึกษาเหรอครับ อืมจริงๆก็อยากให้อยากให้นักเรียนทุกคนเขาได้มีสิทธิ์ที่จะเรียนในสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนกัน ในบางบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าไม่มีตังค์แล้วไปเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือจริงๆอ่ะผมอยากอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้เรียนเท่าๆกันด้วยด้วยซ้ำใช่เวลาไปสอบ
การเข้าถึงเนาะ
ใช่หลายๆคนอาจจะเห็นว่าเด็กต่างจังหวัดเข้ามาสอบในกรุงเทพเอ๊ะทำไมสอบไม่ได้ทำไมต้องอ่านหนังสือเยอะกว่าคนที่อยู่ในในในจังหวัดในตัวจังหวัด
อืม
เพราะว่ามันหลายๆปัจจัย
อืม
คือที่นู่นพ่อแม่ก็ไม่มีเงินส่งเรียนจริงๆผมก็อยากให้แบบหลักสูตรมันเปลี่ยนใหม่แล้วก็เออบรรจุเข้าไปให้นักเรียนได้เรียนเหมือนกันหมดทุกคนแล้วก็ใช้ข้อสอบเดียวกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่เป็นความฝันนะไกล
เออเอออ่ะฝากถึงรุ่นใหม่แล้วกันคนที่มาเลือกตั้งหรือว่าคนใช้สิทธิ์แล้วก็หลังจากนี้การติดตามผลการเลือกตั้ง
ๆครับก็คนรุ่นใหม่ที่จะมาเออที่จะมาใช้สิทธิ์นะครับไม่ว่าจะโอ้รุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นรุ่นเก่ารุ่นใหม่แหละคนไทยทุกคนน่ะ
อืม
ก็เตรียมตัวมาจากบ้านไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะบัตรประชาชนอะไรมาแค่นั้นเองแล้วก็มาใช้สิทธิ์ของตัวเองนะครับทุกๆคนมีสิทธิ์อยู่ในมือของตัวเองและคนละหนึ่งสิทธิ์นะครับยังไงก็มาใช้แล้วก็ช่วยพัฒนาประเทศเราขึ้นไปอีก
อืม
แถมสุดท้ายถ้ามีโอกาสจะบอกนายกคนใหม่
ครับ
อืม
อยากจะบอกอะไรเขา
อย่างแรกก็คือสู้ๆครับปัญหามันเยอะจริงๆปัญหาของประเทศเรามันมันมันหลายๆด้านทุกๆประเทศมีปัญหาหมดก็ขอให้สู้ๆแล้วก็ทำให้ประเทศเราก้าวกระโดดไปให้ไกลกว่านี้ให้ทันกับประเทศนอกไปเหมือนเหมือนกับที่ทุกๆคนหวังไว้นะครับสู้ๆครับ
นิดนึงค่ะ ถ้าในด้านอุตสาหกรรมบันเทิงค่ะ อยากเห็นการพัฒนาหรือการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมคะ
โอ้จริงๆภาครัฐก็มีส่วนเนาะภาครัฐก็มีส่วนทั้งเอกชนเราก็มีส่วนด้วยจริงๆจะไปจะไปว่าภาครัฐอย่างเดียวก็ไม่ได้การบันเทิงอ่ะมันต้องอยู่ที่ตัวบุคคลด้วยอย่างพวกผมก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยพี่
อืม
เราเราจะไปคาดหวังที่ที่รัฐอย่างเดียวก็ไม่ได้ไอ้ตรงนี้ผมก็ตอบแบบตอบไม่ได้เหมือนกันว่ารัฐจะมาช่วยในจุดจุดไหนแต่ว่า
อืม
รัฐก็อาจจะมีส่วนในการ support มั้ง support ในสนับสนุนว่าอ่ะส่งเด็กออกเมืองนอกหรือเปล่าหรือว่ามาเข้ามาสนับสนุนองค์กรของพวกเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้
อืม
อืมก็น่าจะประมาณอย่างเงี้ยแหละแต่สุดสุดท้ายแล้วอ่ะอุตสาหกรรมความเอ่อการบันเทิงอ่ะมันก็คงอยู่ที่ตัวพวกผมเองว่าพวกผมพัฒนาตัวเองไปในขนาดไหนแล้วเงี้ย
อืม
เราต้องการการ support ที่เพิ่มเพิ่มมากขึ้นไหมหรือว่าการสนับสนุนจากภาครัฐเพิ่มมากขึ้นไหมสำหรับพวกเราคนในวงการ
โอ้โห อันนี้ผมก็เพิ่งเข้าวงการเนาะผมก็ตอบตรงนี้ไม่ได้จริงๆก็ก็ต้องต้องถามผู้ใหญ่แหละ
อืม อืม
อืมต้องถามผู้ใหญ่
อย่างสวัสดิการคนเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้แบบมีการปรับแก้ไขยัง
อืม
<laughs> อ๋ออันนี้มีด้วยใช่ไหมครับ
ไงคะ
เออ
คือนักแสดงผมไม่ได้มีสวัสดิการตรงนั้นเลย <laughs> ผมก็เลยไม่ไม่เข้าใจจริงๆก็อยากให้
อืม
support ทุกๆคนแหละครับทุกๆองค์กรจริงๆสวัสดิการเนี่ยควรมีในทุกๆองค์กรเพราะทุกๆคนก็มีส่วนในการพัฒนาประเทศอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการปกครองแม้กระทั่งอุตสาหกรรมเทคโนโลยีการแสดงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันมีผลต่อต่อคุณภาพของประชากรเราหมดเลยอ่ะเอออย่างพวกเราเราสร้างความสุขให้เขา
อืม
การปกครองเขาก็ช่วยดูแลความปลอดภัยให้เราอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหลายๆอย่างรวมๆกันทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ได้การ support จากจากภาครัฐหมดแหละ
อืมโอเคนะ
ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ